เออสวัสดีครับผมนายแพทย์กวีชัยศรีครับ อดีตเคยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลใหญ่ๆอยู่ หลายแห่งนะครับ คือมะเร็งเนี่ย ทำไมถึงเป็น ผมว่าเอาง่ายๆในหลักสามอเนี่ยอหนึ่งอาหารอสองอารมณ์อสองออกกำลังกายอสามอารมณ์ มะเร็งเนี่ยอสามน่ะน่าจะสำคัญที่สุด นะมาอันดับหนึ่งเลยคือเรื่องความเครียดนอนไม่หลับ อารมณ์ไม่ได้พักผ่อนพอ ไม่ได้ในนอนในช่วงที่ร่างกายกำลังจะซ่อมแซมสุขภาพคือในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองนะฮะนอนดึกมาก นะหักโหม ไปจ้องอยู่แต่หน้า นะ จอของ นะมือถืออย่างเงี้ยเสร็จแล้วไม่ได้ออกกำลังกายนี่อันที่สองเลย มะเร็งนี่ ผมว่ามันก็เกิดน้อยนะกับคนออกกำลังกายนะนะ คนที่ไปถูกแสงแดดคนที่อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยมันจะน้อยแต่ถ้าไปรับสารเคมีมา พวกอะไรล่ะ ยาฆ่าแมลงนี่อย่างเงี้ยตัวร้ายเลยนี่คือเกษตรกรก็จะเป็นได้มากขึ้นนะฮะทีนี้พูดถึงคนในเมืองอ่ะอาหารการกินครับมาอันดับหนึ่ง นะฮะนะอาหารการกิน มะเร็ง ถ้าเรากินเยอะหมายถึงกินอาหารเยอะนะฮะนะหนึ่งมันก็จะเหลือค้างกลายเป็นซากอาหารซากอาหารนี่แหละมันก็จะทำให้ร่างกายนี่เสื่อมได้เร็วนะครับนะคือคุณกินเกินอ่ะเหมือนเรามีรถคันหนึ่งบรรทุก หนึ่งตันคือรถเขาบอกว่าเออรถกระบะคนนี้บรรทุกหนึ่งตันท่านเป็นรถ ท่านไปบรรทุกตั้งสิบตันอย่างนี้มันก็ไม่ไหวครับนะ ทุกอย่างมันก็จะแย่ลงร่างกายเราเหมือนกันกินไปเยอะแบก แบกน้ำหนักแบกภาระไปเยอะในการกำจัดทีนี้เมื่อภาระในการกำจัดของเสียไปเยอะก็จะมี สิ่งที่เหลือคือเขาเรียก metabolic enzyme ที่จะไปช่วย นะคือเอนไซม์ช่วยช่วยในการที่กำจัด ภูมิกำจัดสิ่งแปลกปลอมส่งเสริมภูมิคุ้มกันมันก็จะทำหน้าที่น้อยลงเพราะไปเสียเวลา ไปใช้กันอย่างอื่นแล้วคือใช้ในเรื่องย่อยอาหารกำจัดซากอาหารก็นี่แหละท่านต้องลดภาระต่างๆของร่างกายลงสามอที่ผมเล่าไปแล้วเนี่ยอาหารเลือกให้ดีนะอาหารสุขภาพนะเรารู้แล้วอาหารที่อันตรายตัวอย่างเช่นสูบบุหรี่ก็เป็นมะเร็งปอดนะเห็นไหมคนก็ยังสูบอยู่เป็นสิบเอ็ดล้านคนนะดื่มสุรา อ่ะอ่าก็เป็นมะเร็งตับอย่างเงี้ยก็ยังมีคนใช้อยู่ว่าปีหนึ่งขายสุราได้สามสี่ สามสี่แสนล้านบาทอย่างเงี้ยนะมันก็มันก็เป็นอย่างนี้นะครับนะหรืออาหารอื่นๆนะครับพวกปิ้ง ทอดย่างมากไป ก็จะไปเปลี่ยนเขาเรียกอะไรล่ะ ไปเปลี่ยนให้เป็นสารก่อมะเร็งนะหรือที่เราดังมากฮะสารก่อมะเร็งเขาเรียก trans fats trans fat คือไขมันดัดแปลง หมายความว่าไขมันนั้นแต่ก่อนเนี่ยมันก็ดีนะดีทุกอันแหละฮะนะปกติ แต่หนึ่งเอาไปทอดไปย่างไปปิ้ง มันก็เปลี่ยน รูปร่างไปให้เป็นสารก่อมะเร็งครับ ฉะนั้นขอให้รักษาสุขภาพตามสามอนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการนอนหลับความเครียดอะไรต่างๆต้องลดน้อยลงครับ ขอให้สุขภาพดีนะครับ นะฮะ